กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนที่จะไปพบกับข่าวสารในช่วงเช้านะครับ เราได้มีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ ซึ่งจะนำเสนอในช่องใหม่ของเรา Mascot ไอ ที by POPOB นะครับ ใครที่ต้องการรับชมข่าวสารทาง ไอ ที ก็สามารถไปรับชมเพิ่มเติมในอีกช่องหนึ่งได้ ซึ่งข่าวเช้าและข่าวเย็นจะอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับ ข่าวเช้าในวันนี้จะพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno สี่ ครับ มีการหลุดภาพโปรโมทในประเทศจีนนะครับ โชว์ดีไซน์ของกล้องหลังเนี่ยสี่ตัวพร้อมกับการรองรับ ห้าจี และมีการชาร์จเร็วที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วย โดยโหมดการถ่ายวิดีโอกลางคืนที่ทำได้ดีด้วย คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ที่ผ่านมานะครับ OPPO ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล Reno ออกมาแล้วนับ สิบ รุ่นเลยทีเดียว และแน่นอนนะครับว่าจะยังมีรุ่นใหม่ออกมาทำตลาดอย่างต่อเนื่องและเรื่อยๆครับล่าสุดก็ถึงคิวของตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno สี่ กันแล้วครับ เบาะแสของสมาร์ทโฟน OPPO Reno สี่ ถูกเปิดเผยมาจากสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ซึ่งเป็นสื่อที่ใหญ่อยู่พอสมควร ได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายโปสเตอร์ของ OPPO Reno สี่ ที่เผยให้เห็นถึงภาพเรนเดอร์ของตัวเครื่องและสเปคบางส่วนออกมาให้เราได้ทราบกัน OPPO Reno สี่ จะมีให้เลือกทั้งหมดอย่างน้อยเนี่ยสองสีคือสีส้มแล้วก็สีน้ำเงิน โดยชุดกล้องของเขาเนี่ยดูเด่นแล้วก็สวยใหญ่ดีนะครับ จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Ultra Steady ครับ ซึ่งคาดว่าจะมีระบบการสั่นการถ่ายวิดีโอ ที่มีการประทับตา OPPO ไว้ที่บริเวณด้านมุมขวาของตัวเครื่องด้วย พร้อมกับมีตัวอักษรซ่อนเป็นลายๆนะครับ ที่ฝาหลังเขียนว่า Glow ซึ่งอาจจะเป็นชื่อสีของรุ่นนั้นก็ได้ นอกจากดีไซน์แล้วนะครับ ภาพถ่ายข้างต้นยังแสดงให้เห็นถึงข้อมูลบางส่วนว่า OPPO Reno สี่ รองรับ ห้าจี ระบบการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ โหมดการถ่ายวิดีโอ Super Night Scene Video นะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่ภาพถ่ายเนี่ยไม่ได้โชว์ให้เห็นถึงตัวเครื่องด้านหน้าเลยว่าด้านหน้าจะเป็นยังไง หน้าจอจะเป็นเต็มๆไหมมีการเจาะรูวางกล้องหน้าไหมหรือกล้อง pop-up หรืออะไรยังไง ไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละ OPPO Reno สี่ เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างแน่นอนนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงดีไซน์ของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Plus กันบ้าง ได้มีการเผยภาพเรนเดอร์ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นถึง เจ็ด นิ้วเลยทีเดียว ดีไซน์ใหม่ น่าใช้กว่าเดิมว่างั้นแหละ ยังคงมีข่าวอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นล่าสุดของ Samsung ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีครับ โดยได้มีภาพหลุดออกมานะครับจาก Tipster นะครับในต่างประเทศอย่าง OnLeaks นะเจ้าเก่า แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งที่ผลิตอุปกรณ์เสริมนะครับ ได้มาโพสต์ภาพเพิ่มเติม เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นภาพเรนเดอร์ของตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ มาให้ชมกันแล้ว เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปของซีรีส์นี้อย่าง Galaxy Note ยี่สิบ Plus กันบ้าง โดยยังคงมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Infinity O Display ดีไซน์เจาะรูวางกล้องหน้าไว้ตรงกลางด้านบนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนขอบของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบกึ่งๆนะครับ ขอบโค้งแล้วก็กึ่งๆเรียบ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ โทรศัพท์มือถือ Samsung ที่มีการเปิดตัวระยะหลังๆเนี่ยแทบจะไม่มีดีไซน์จอโค้งแล้วนะครับ ด้านของปุ่มกดรอบๆของตัวเครื่องนะครับ ก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ มีปุ่ม power นะครับ กับปุ่มปรับระดับเสียง จะย้ายจากทางซ้ายไปอยู่ทางด้านขวาของตัวเครื่อง เช่นเดียวกับช่องปากกา S Pen นะครับที่ปกติจะอยู่ทางด้านขวาล่าง เปลี่ยนไปอยู่ทางด้านล่างซ้ายแทนนะครับ ซึ่งถ้าหากออกมาในรูปแบบนี้จริงก็อาจจะสร้างความสับสนให้กับผู้ใช้งานในช่วงแรกๆได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นเองสำหรับคนที่ใช้ซีรีส์โน้ตมาก่อน มาดูกันในเรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนดีไซน์แบบใหม่ ตามรอย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือเลนส์ของกล้องของ Galaxy Note ยี่สิบ Plus เนี่ยจะล้อมไปด้วยวงกลมสีเงินครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น สำหรับสเปคของ Galaxy Note ยี่สิบ Series นะครับหรือ Note ยี่สิบ Plus รุ่นนี้เนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ขนาดใหญ่ถึง หกจุดเก้า ไปจนถึง เจ็ด นิ้วเลยทีเดียว ส่วนชิปเซตนะครับจะใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า หรือ Exynos เก้าเก้าสอง โดยความจำนะครับ RAM ให้มา สิบสอง กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ ห้าจี และรองรับการถ่ายนะครับด้วยของกล้องเนี่ยความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เช่นเดียวกับ Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra แต่จะตัดฟีเจอร์ในเรื่องของ Space Zoom หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ออกไปนะครับ ส่วนกำหนดการการเปิดตัวของ Galaxy Note ยี่สิบ Series นั้นคาดว่าจะเปิดในกำหนดการเดิมก็คือช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของการเปิดตัวออนไลน์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงปลายปีแล้วกันนะครับ ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ และนี่ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนนี้เราขอไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ ฝากเข้าไปติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อจะอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นในพูดข่าว ไอ ที ใน Mascot ไอ ที by POPOB นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย